สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆผู้นิยมพระเครื่องและสิ่งลี้ลับนะครับวันนี้ผมลุงต้อยปลากัดนะครับก็กลับมานำเสนอนะครับพระที่คิดว่าเป็นเหรียญพระที่คิดว่ามีอนาคตดีนะครับแล้วก็กำลังได้รับความนิยมแล้วก็มีคนเก็บหากันเยอะนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับคือเกจิดังอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับหรือหลวงพ่อหวั่นกุศลจิตโตนะครับ ซึ่งเหรียญที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับเป็นเหรียญบางคนเรียกว่าเหรียญเจ้านะครับเพราะว่า จัดสร้างโดยมูลนิธิ Miracle of Life นะครับซึ่งเป็นพิธีใหญ่นะครับซึ่งผมก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับได้ชมกันนะครับแล้วก็มาแนะนำนะครับแล้วก็พร้อมกับนะครับถือโอกาสนะครับชี้จุดตำหนิที่สำคัญสำคัญนะครับเผื่อเพื่อนๆไว้อาจจะได้เป็นตัวเลือกนะครับเวลาไปเช่าหากันจะได้ไม่โดนของเก๊นะครับที่มีออกมาแล้วนะครับแล้ว เพื่อนๆก็จะได้ไม่เสียเงินนะครับโดยใช้เหตุในกระเป๋าของเรานะครับซึ่งเงินสมัยนี้ในภาวะการใช้นี้นะครับหายากนะครับอันนี้คือเหรียญนะครับจะเห็นว่าเหรียญจะเขียนว่าเมตตามหาบารมีนะครับซึ่งจะตรงนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ของ Miracle of Life นะครับมูลนิธินะครับ Miracle of Life แล้วนะครับด้านล่างก็จะเขียน หลวงพ่อหวั่นนะครับกุศลจิตโตนะครับวัดคลองคูณนะครับจังหวัดพิจิตรปีที่สร้างคือพ.ศ. 2558นะครับผม นะครับ เหรียญที่มาให้ดูเหรียญแรกนี่ก็คือเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม นะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ ครับไปกันอย่างเร็วๆนะครับดูกันเร็วๆอย่างนี้แหละนะครับให้เพื่อนได้ดูกันนะครับกันเองแบบกันเองเพื่อนแต่แบบเพื่อนให้เพื่อนดูอย่างนี้แหละครับ นะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับ ด้านบนจะเขียนว่าเมตตานะครับเมตตาแล้วก็มี โค้ดดอกบัวตอกอยู่ตรงนี้นะครับมี number เหรียญตรงไหล่ท่านนะครับ แล้วก็มีตอกเลข9ตรงนี้นะครับ นะครับ ลาภผลพูนคูณทวีนะครับ แล้วยันกระบองไขว้นะครับบางคนเรียกว่ายันกระบองไขว้นะครับ แล้วก็มีเหรียญนะครับ อันนี้คือเนื้อทองเนื้อ เนื้อเงินลง เนื้อลงยานะครับทองฝาบาทลงยานะครับ ลงยาแดงนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับว่า เหรียญเนี่ยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีอยู่2บล็อกนะครับก็คือบล็อกห่มคลุมนะครับกับบล็อก ห่มเฉียงนะครับห่มเฉียงก็คือห่มผ้าสังกตินะครับธรรมดานะครับอันนี้คือห่มคลุมนะครับที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับก็คือห่มคลุมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นห่มบล็อกเรียกว่าบล็อกห่มคลุมนะครับจะดีกว่านะครับ จะง่ายๆนะครับ ให้ดูความสวยงามของเหรียญก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดตำหนิกันเลยนะครับเมื่อไม่การเสียเวลานะครับเพื่อนๆ อันดับแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆสังเกต ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือบนเหรียญนะครับ อันดับแรกคือคำว่าเมตตานะครับเมตตาเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับได้ชัดว่านะครับเป็นลักษณะตัวหนังสือแบบเป็นมีช่องนะครับมีช่องไฟนะครับคือมีช่องไฟในตัวคือ เหมือนสองชั้นนะครับ แต่เป็นร่องความจริงชั้นเดียวนะครับตั้งใจบล็อกเขาตั้งใจแกะมาอย่างนี้คำว่าเมตตานะเพื่อนจะเห็นนะครับเป็นร่องนะฮะส่วนด้านล่างเนี่ยจะไม่เป็นร่องครับจะเป็นแท่งนะครับหลวงพ่อหวั่นกุศลจิตโตนะครับเพื่อนๆเห็นนะฮะ นี่ครับ จะเป็นแท่งนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนไปเจอเหรียญบางเหรียญที่ เหมือนกันนะครับเป็นเหลี่ยมเป็นแท่ง ข้างล่างข้างบนนี่ไม่ใช่เลยนะครับผม เพื่อนๆก็วางได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นเหรียญทองบาทนี่จะเห็นชัดเลยนะครับเป็นแล้วก็ข้างล่างจะเป็นแท่งเห็นไหมฮะ มันต้องไม่เหมือนกันครับเพื่อนๆบล็อกเดียวกันก็ต้องไม่เหมือนกันนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องบล็อกเดียวกันต้องเหมือนกันแบบนี้คือว่า ตัวหนังสือไม่เหมือนกันนะครับ เช่าพระก็อย่าไปใจร้อนนะครับดูดูก่อนนะครับดูดูก่อนเพื่อนๆ เพราะเงินในกระเป๋าเราเงินแท้นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นช่องอันนี้เป็นเหลี่ยมนะครับ คราวนี้ก็มาดูจุดที่สองครับเพื่อน นะครับ ให้เพื่อนสังเกตข้างล่างเนี่ยนะครับ จะมีต้องมีโค้ดช็อตเนี่ยต้องข้างเดี๋ยวข้างล่างนะครับ เปลือกตาดูที่เปลือกตาหลวงพ่อนะครับโทษทีครับ ดูที่เปลือกตาหลวงพ่อนะครับ เปลือกตาต้องแบบนี้นะครับคือ เปลือกตาด้านซ้ายเนี่ยครับจะเป็นสองชั้นนะครับ จะเห็นชัดๆนะครับว่าเป็นสองชั้นนะครับ นะครับต้องรอกล้องมันซูมนะฮะเพื่อนๆมันก็ ต้องรอจังหวะมันนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ชั้นเดียวนะครับอันนี้สองชั้นนะครับแล้วความจริงถ้ากล้องดีๆเนี่ยกล้องขยายแรงๆเนี่ยจะเห็นว่าเปลือกตาชั้นที่สองเนี่ยจะมีเส้นจางๆนะครับเส้นจางๆอยู่ตรงนี้ครับแต่นี่ไม่เห็นเพื่อนก็จำเอาว่ามีเปลือกตาสองชั้นก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูเนื้อทองฝาบาทนะครับเพื่อนครับ เห็นไหม กล้องมันซูมช้านะฮะแล้วก็เงาจากแสงนีออนด้วยนะครับ นี่แหละครับเปลือกตาสองชั้นนะฮะ อันนี้ชั้นเดียวนะครับผม เพื่อนๆจำตรงนี้ไว้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วดู รุ่นนี้นะครับดู นี่นะครับ ลงยานะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ชั้นเดียวอันนี้สองชั้นนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ นะครับนี่เพื่อนๆก็มาดูด้านหลังกันมั่งนะครับดูด้านหลังนะครับ นะครับกล้องซูมช้านะครับวันนี้เดี๋ยวดูนะครับ ดูตัวยันตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยยันตัวนี้นะครับ นะฮะยันทางด้านมุมด้าน ซ้ายมือเรานะครับซ้ายมือเรานะครับจะเป็นขีดยาวออกมาอย่างนี้นะครับซึ่งตัวอื่นจะไม่ยาวเท่านี้นะครับชนิดเดียวแต่นี่จะขีดจะยาวนะครับ เห็นไหมฮะเหมือนคนทำบล็อกเขาตั้งใจให้เราสังเกตดูนะครับ ดูอีกเหรียญนะครับ มันไม่ชัดนะครับไฟมันแสงนีออนเนี่ยฮะเนี่ย มันยาวนะครับ แต่นี่จางหน่อยนะครับแต่มันยาวนะครับต้องมีกล้องดินี่เนี่ยครับมันยาวนะครับ เดี๋ยวดู ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นะฮะเพื่อนๆเห็นนะครับ มันจะยาวนะครับ นี่ดูอีกจุดหนึ่งนะครับทางด้านหลังนะครับเพื่อนๆครับ ดูที่หัวยันนี่ตรงนี้นะครับนี่นะครับยันตัวบนล่างเลยนะครับ จะสังเกตปลายยันเนี่ยจะมาแตะ ที่หัวยันนะครับต้องแตะนะครับที่หัวยันแล้วจะมี ตรงนี้ครับหลังยันตรงนี้จะมีปลายแหลมๆของยันเนี่ยนะครับที่ตวัดออกมานะครับทะลุออกมานะครับ เดี๋ยว ไม่ชัดนะครับเพื่อนๆครับ อยากให้เพื่อนเห็นนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดดีๆตายที่จุดตายที่ดีเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเก๊ไม่มีนะครับไม่ติดผมเห็นมาแล้วนะครับไม่มีนะครับ ถ้ากล้องขยายแรงๆนี่จะเห็นนะครับเพื่อนๆ เนี่ยออกมานิดนึงนิดเดียวเห็นไหมเป็นตุ่มๆเนี่ยฮะเป็นปลายยันแหลมๆเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมฮะที่นี่ครับจะดูเหรียญอื่นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยแตะนะครับแตะแล้วทะลุออกมาตรงนี้แหลมๆนะครับมีนะครับตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆนิดเดียวครับเป็นจุดตายได้เลยนะครับถ้าไม่มีไม่แตะไม่แตะไม่ทะลุก็ไม่ใช่แล้วนะครับ เนี่ย แตะนะครับ เนี่ยออกมานิดนึงเห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้ครับนิดนึงเห็นไหม นิดเดียวครับนิดเดียวครับสังเกตดิสิ มีกล้องขยายดีๆจะเห็นเลยนะครับเนี่ย นะครับนิดเดียวนะครับ ดูเนื้อทองลงยานะครับ ดูนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยอันนี้นี่เห็นชัดนิดนึงนะครับเรื่องเงาก็เห็นชัดนิดนึงเนี่ยนะครับ แตะแล้วก็ทะลุออกมานิดนึงตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับ เพื่อนก็ใช้ดูได้นะครับ นะครับด้านหลังอะไรนี่ครับ ไปใช้ดูได้นะครับ ในหูเหรียญนี่เขาก็จะมีตัวสัญลักษณ์ของ Miracle of Life นะครับ MOL นะครับ นะครับแล้วนี่คือ เหรียญ นะครับ มาให้ดูกันนะครับเหรียญเมตตามหาบารมีนะครับ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณจังหวัดพิจิตรนะครับ หลวงพ่อหวั่นหรือหลวงพ่อหวั่นกุศลจิตโตนะครับ นี่แหละครับ นะครับเพื่อนๆจำไว้แล้วก็ดูจำจุดตำหนิไว้นะครับก็ได้แล้วนะครับกำลังได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ รุ่นเมตตามหาบารมีครับจัดสร้างโดย มูลนิธิ Miracle of Life นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ ลาเพื่อนไปก่อนนะครับคราวหน้ามีอะไรดีๆสวยงามผมก็จะมาฝากเพื่อนๆใหม่นะครับแล้วก็น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ